สวัสดีค่ะทุกคน อากาศฟ้าครึ้มๆก็อยากจะไปออกเต็นท์ค่ะ ใครอยากจะไปกางกับคุณพี่ตามมาเลยค่ะ วันนี้คุณพี่จะไปกางที่ลานนอนอุ่นแคมป์จังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่แถวกำแพงแสนค่ะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเลย มาถึงลานนะคะก็ยังไม่มีใครค่ะ ลานกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงที่เห็นนี้ก็จะเป็นสำนักงานนะคะ ก็จะมีของขายมีตู้แช่นิดหน่อยค่ะ สีส้มๆก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณพี่จะมารีวิวให้ดูค่ะ มาถึงก็จะลมแรงนิดนึงนะคะ จะพาชมลานกันก่อนเลยค่ะ สำหรับลานนอนอุ่นแคมป์นะคะ ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ มีที่เด็กเล่นนิดนึงนะคะ ลานจะเป็น2ชั้นค่ะ เดี๋ยวคุณพี่จะแปะลิงก์ Facebook ของทางลานไว้ให้ข้างล่างนะคะ ใครอยากจะมาอ่านหรือสอบถามเพิ่มเติม ลานอยู่ติดริมน้ำค่ะ สามารถตกปลาได้นะคะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีมุมเนินนิดหน่อยนะคะ ใต้ต้นไม้ แล้วก็มีเรือคายักไว้ให้เล่นด้วยค่ะ ใครพายเรือเป็นก็สอบถามใช้บริการได้นะคะ บรรยากาศวันนี้บอกได้เลยว่าเจอฝนแน่ๆค่ะ เรารีบพาชมลานก่อนเลยนะคะ เพราะว่ากลัวฝนตกค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะคะ เดี๋ยวไม่ทันฝนค่ะวันนี้คุณพี่จะนอนในรถเก๋งนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นการนอนในรถเก๋งครั้งแรกเลยค่ะ คุณพี่จะทำคลิปรายละเอียดไว้ให้อีกที่หนึ่ง เพื่อนๆลองกดดูข้างล่างได้นะคะ ใน description ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เลือกทำเลที่เราชอบนะคะ จอดเลยค่ะ ใส่มุ้งนะคะ เพราะว่าเผื่อเปิดปิดหน้าต่างค่ะ ยุงจะได้ไม่เข้านะคะ ในรถก็อากาศระบายดีด้วย ราคาไม่แพงค่ะ อันนี้มีติดรถไว้ก็ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปกางเต็นท์ ไปจอดที่ไหนก็อากาศดีๆก็เอาลงเลยค่ะ หน้าต่างกระจก ต่อมาคุณพี่ก็กางทาร์ปค่ะ ตัวนี้ก็สั่งมาค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะกางคลุมรถด้วยค่ะ รถของคุณพี่ไม่มีคิ้วที่กระจกนะคะ ก็กลัวฝนจะสาดมา ก็เลยสั่งมาแบบที่คลุมรถได้เลยทั้งคันค่ะ ไอเดียต่างๆของการกางแต่ละครั้งก็เปลี่ยนไปนะคะ สำหรับใครอยากได้ไอเดียแบบนี้ก็ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ ช่วงนี้คุณพี่ก็อยากจะออกไปกางเต็นท์ ก็จะลองแบบที่เหมาะกับเราค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ กางยากสุดๆเลย ส่วนทางด้านหลังนะคะ คุณพี่ก็ตั้งใจว่าให้กางทาร์ปไปให้เลย กระโปรงหลังค่ะ เวลาฝนตกเกิดหยิบของอะไรก็จะได้ไม่เปียกนะคะ กางทาร์ปเสร็จแล้วค่ะ เราก็มากางโต๊ะกันก่อนนะคะ ฝนยังไม่ตกค่ะตอนนี้ โต๊ะตัวนี้ก็กางไม่ยากนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วเราก็มีเก้าอี้ค่ะ อีกตัวหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณพี่ เอาแบบนี้ก่อนค่ะ เร่งรีบมากๆ เดี๋ยวตอนท้ายจะมีสรุปให้ฟังนะคะว่ากางเต็นท์วันนี้เป็นยังไงบ้าง เสร็จจากข้างนอกนะคะ ก็มา set up ในรถก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะ ฝนตก คุณพี่ก็เลือกซื้อเตียงที่สามารถพับได้ กางได้สำหรับรถเล็กนะคะ กว่าจะได้ตัวนี้มาก็หมดไปกับตัวอื่นค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบขนาดที่แน่นอน แต่ถ้าใครมีรถเล็กแบบคุณพี่นะคะ จะซื้อเตียงตัวนี้ก็แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนกันค่ะ ตัวนี้มันก็จะสั้นนิดนึงนะคะ ถามว่านอนสบายไหม ก็ไม่ถึงกับสบายเหมือนที่บ้านนะคะ แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ไม่ต้องขดตัวอุดอู้นะคะ ตัวพื้นเบาะอาจจะลื่นนิดนึงนะคะ ใครมีผ้ามาปูก็จะดีเลยค่ะ จะได้ไม่ลื่นมากค่ะ set up ที่นอนได้แล้วก็ไปขอเดินเล่นชมวิวก่อนนะคะ บอกได้เลยว่านอนอุ่นแคมป์นี่วิวสวยมากๆเลยค่ะสำหรับคุณพี่เองอาหารการกินก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็จะซื้อจากร้านสะดวกซื้อเข้ามาเลยค่ะ ตกเย็นก็มีเพื่อนมากางเต็นท์ตกปลากันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานนะคะ มีถังขยะแยกให้เรียบร้อยเลยค่ะ ห้องน้ำแบ่งชายหญิงค่ะ มีอ่างล้างหน้าออกมา แยกโซนออกมานะคะ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ เข้ามาดูกันเลยค่ะ ห้องใหญ่มากๆเลยค่ะ ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ แต่สะอาดมากๆค่ะ มีทิชชู่ให้ด้วยนะคะ ตกค่ำนะคะ เตรียมตัวนอนแล้วค่ะ เข้ามาในรถนะคะ ตอนนี้อยู่เบาะหลัง ก็มาติดม่านกันหน่อยค่ะ ช่วงค่ำก็ฝนตกลงมาแล้วนะคะ ลานนี้มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ม่านก็อาจจะขรุขระนิดนึงนะคะ แต่ก็พยายามติดให้ได้ค่ะ เตรียมยังไม่พร้อมเท่าไหร่ค่ะ ติดม่านด้านข้างแล้วก็ไปติดม่านหน้ารถหลังรถค่ะ เตรียมตัวนอน ไปค่ะ คืนนี้ขอนอนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นจากร้านสะดวกซื้อค่ะ มีกาแฟ1ถ้วยกับขนม1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปขอน้ำร้อนจากทางลานกันค่ะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนมีฝนตก ตอนเช้ามาอากาศดีสุดๆ สำหรับใครที่ออกแคมป์คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าในช่วงว่างๆนี้เราจะทำอะไร เราก็จะนอนดื่มด่ำดูธรรมชาตินี่แหละค่ะ แต่คุณพี่เองก็จะเอาหนังสือมานั่งอ่านนะคะ แล้วก็จะมีเกมเอาไว้เล่นคนเดียว ฆ่าเวลาค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีกิจกรรมอะไร ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ หรือถ้าใครถูกใจกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ